เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าพวกแกอ่ะคือคนที่ใช่ แล้ว ทีนี้จะเอาไงต่อ
ก็คงใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปเรื่อยๆอะครับจนกว่าจะฝันแล้วก็ได้กลับ
ใช่พี่ ไม่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อไหร่อ่ะ ก็เลยถือโอกาสมาลาพี่ก่อนนะ
พี่จุ๊บเขาคงดีใจเนาะถ้าเขายังอยู่อะ ถ้าได้รู้ว่าพวกแกสองคนจะได้กลับโลกอะ ก็ โชคดีนะ ขอให้พวกแกสองคนโชคดีแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเนาะ งั้นเดี๋ยว พี่ไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ดน ขอบคุณพี่ดนจริงๆนะพี่ ถ้าผมไม่เจอพี่ดนที่โรงพยาบาลวันนั้นอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่พี่ ทั้งพี่ดน แล้วก็พี่จุ๊บเป็นผู้มีพระคุณกับผมมากเลย ขอบคุณจริงๆนะครับ
ทำหน้าอย่างนี้ทำไมอะเราฮะ พี่อุตส่าห์จะลากันแบบไม่ต้องเศร้าแล้วอะ แกมาบิ้วทำไมวะเนี่ยฮะมานี่เลย พวกแกอย่าลืมพี่นะเว้ย อย่าลืมพี่นะ
สัญญาพี่ ผมจะไม่มีวันลืมพี่เลย
กูส่งหนังของเราอะไปที่เทศกาลหนังเมืองกาญแล้วนะเว้ย
กูชอบชื่อนี้ว่ะ ฟังทีไรนึกถึงเทศกาลหนังเมืองคาน
จริงๆก็ ขอแค่ให้ได้ฉายก็พอ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่หนังเราอยู่ในเทศกาล เชี่ย เขาส่งมาแล้วว่ะ
เขาว่าไงวะ
ไม่ได้ฉายวะ
เชี่ย ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ฉายแค่ในกรุงเทพ แต่ไปฉายที่เมืองกาญเลยเว้ย
ไอ้สัตว์นี่มึงแกล้งกูเหรอ เชี่ย หนังเราได้ไปฉายเทศกาลจริงๆด้วย เหมือนที่มึงฝันไว้เลยทะเล เชี่ย